เหล่านี้ได้ ยอมเปิ้ลว่าไง
ขอโอกาสพระอาจารย์เจ้าค่ะ คือตอนนี้เปิ้ลมีเรื่องอยากถามพระอาจารย์นิดนึงเจ้าค่ะพระอาจารย์ ตอนไปประกอบกุศลเจ้าค่ะพระอาจารย์ เปิ้ลสังเกตจิตตัวเองบางครั้ง เปิ้ลจะได้แค่อุเบกขาเจ้าค่ะพระอาจารย์เป็นส่วนมาก แล้วก็มีบางครั้งได้ปราโมทย์แต่ต่อเนื่องยาวๆ แล้วก็เคยได้โสมนัส ที่เป็นหลายๆระลอกเจ้าค่ะพระอาจารย์ แต่ว่าบางครั้งไม่ได้ ทั้งที่เปิ้ลระลึกถึงพุทธคุณตลอด หรือว่าบางครั้งไปได้จังหวะที่ ที่ ที่ปลีกตัวออกมา หรือว่า ได้ ได้ ได้บรรยากาศบางอย่าง ก็เราเวลาระลึกพุทธคุณจึงเกิดโสมนัสขึ้นมาเจ้าค่ะพระอาจารย์ ทีนี้เปิ้ลกำลังมองหาปัจจัย หรือว่าเหตุใกล้ที่เอ๊ะ เป็นเพราะอะไร ทำไมบางครั้งถึงเกิดยาก บางครั้งถึงเกิดง่าย เจ้าค่ะพระอาจารย์พอดี พรุ่งนี้เปิ้ลจะไปทอดกฐินกับเพื่อนๆที่ทำงาน เจ้าค่ะพระอาจารย์ เปิ้ลก็เลยอยากขอความกรุณาพระอาจารย์แนะนำเจ้าค่ะพระอาจารย์
ถามว่าวิธีการเจริญพุทธคุณหรือว่าบางครั้งมันเจริญไปมันก็เฉยๆเคยเป็นไหม เคยรู้ไหมเหตุเพราะอะไร บางที ประเด็นเวลาจะระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างยกตัวอย่างบางทีถ้าสาธยายบางทีเรา เราบางทีแค่อยากจะสาธยายให้มัน ได้เร็ว ได้ครบตามจำนวนอะไรเงี้ย พอไปตั้งอย่างนั้นขึ้นมามันก็เลยไม่ค่อยเห็นคุณ เห็นคุณ แต่ ทั้งหมดเหล่านี้บางทีมันมาจากความที่ปัญญาที่เข้าไปเห็นคุณ อย่างยกตัวอย่างเช่นคำว่าอรหัง เนี่ยความเป็นผู้ไกลจากกิเลส บางทีมันต้องทำความเข้าใจแต่ละบทก่อนหลังจากที่เราสาธยายจนชำนาญแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยไกลจากราคะโทสะโมหะ ไกลจากกิเลสพร้อมทั้งวาสนา ไกลแสนไกลจากกิเลสเหล่านี้ ใช่ไหมว่าอโลภะ ที่พระองค์บำเพ็ญบารมีมาจนสามารถเข้าไปถึงอโลภะในโลกุตระได้อโทสะคือความไม่โกรธพัฒนาไปตามดับเป็นประชุมในมรรคได้ ปัญญาที่เป็นไปตามดับจนไปถึง ในอรหัตมรรคเป็นต้นได้ มันก็เลยกลายเป็นละวาสนา ละกิเลสคือโลภะโทสะโมหะด้วย แล้วก็ละไอ้ตัวกลิ่นของโลภะโทสะโมหะด้วย กลิ่นของบาปกุศลทั้งหลายถูกละด้วย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงเป็นสัตว์ที่สะอาดจริงๆบริสุทธิ์จริงๆหาบุคคลอื่นที่จะสะอาดบริสุทธิ์หมดจด เหมือนพระพุทธเจ้าไม่มีเลย บรรดาพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายก็สะอาดจากกิเลสโลภะโทสะโมหะ แต่กลิ่นของโลภะโทสะโมหะซึ่งยัง ยังมีอยู่ เช่นความคุ้นเคยความเคยชินทั้งหลายของบรรดาพระอรหันตาเจ้าทั้งหลาย หมู่สัตว์บางจำพวกเคยเกิดเป็นนกเคยเกิดเป็นลิงเคยเกิดเป็น อะไรต่างๆมาอย่างยาวนานเนี่ย ไอ้อัธยาศัยความเป็นลิงอัธยาศัยความเป็นนกอัธยาศัยความเป็น ผู้หญิงอัธยาศัยความเป็น คนหยาบอะไรทั้งหลายเหล่านี้ก็ยังติดเนื้อติดตัวอยู่ นั้น อรหัง ในบทพุทธคุณจึงไม่ทั่วไปกับ อรหังหรือพระอรหันต์ทั้งหลาย อรหังบทเนี้ย จึงหมายถึงคุณของพระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นของพระพุทธเจ้าเท่านั้น แล้วก็มานั่งนึกว่าโอ้โหคำนี้มีความหมายมากมายตั้งห้าความหมายอรรถกถาท่านขยาย ฎีกามาเพิ่มอีกหกกลายเป็นสิบเอ็ดความหมาย ฉะนั้นแค่คำว่าอรหังอย่างเดียวเนี่ยก็ ซาบซึ้งตรึงใจมาก ที่เราใช้ปากของเราพูด ทั้งๆที่ยังไม่รู้ความหมายเราใช้ลิ้นใช้ปากในการกล่าว วาจานี้ออกมาแล้วก็พูด ถึง พระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ย และเราไม่ใช่แค่เราสาธยายด้วยปากอย่างเดียวแต่ใจของเรามันขึ้นใจจนเจนใจของคำว่าอรหังเราจะไม่ให้คำคำนี้ ลืมหรือหลุดลอยไปจากใจของเราเลย แม้เผชิญปัญหาชีวิตใดๆก็แล้วแต่ เราจะไม่ให้ใจของเราเนี่ยหลุดจากคำว่าอรหัง ในพุทธคุณข้อแรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความเป็นผู้ไกลจากกิเลสพร้อมทั้งวาสนา ไกลจากข้าศึกคือกิเลสทุกหมู่เรา ราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาหิริกาโนตปะอุทธัจจา ที่มันเป็นข้าศึกในการทำลายหมู่สัตว์ทั้งหลายให้จมอยู่ในอบายทุคติวินิบาตนรกและทำให้หมู่สัตว์ทั้งหลายต้องเจ็บปวด ความเป็นพระอรหันต์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระเจ้าทำลายกิเลสเหล่านี้และเรา มันมีกำลังใจตรงที่ว่า ชื่นใจมากที่เราได้สาธยายคำนี้ได้ท่องคำนี้และลึกถึงคำนี้แล้วจะเป็นเหตุทำให้เราเนี่ยเกิด ฉันทะวิริยะจิตตปัญญาขึ้นมาต้องการขวนขวายตนเองจะเป็นพระอรหันต์ตามพระพุทธเจ้าให้ได้ที่เรามาสาธยายเนี่ยเราต้องการต้องการให้พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลต้นแบบให้กับเรานะ เราต้องการมีพระพุทธเจ้าเป็นหลักในการดำเนินชีวิตนะ เราไม่ใช่สาธยายธรรมดานะ เราต้องการฝังใจของเราให้รักในพุทธคุณ อย่างแท้จริงทำฉันทะวิริยะจิตตปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วดึงคุณของพระเจ้ามาไว้ในใจทุกครั้งเผชิญปัญหาปุ๊บอรหังปรากฏในใจ แล้วก็รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันทีว่าเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องราวต่างๆใดๆจะไม่ท้ออย่างเด็ดขาดมันเป็นแบบนี้นะ นั่นคำว่าการที่เราระลึกแล้วมันไม่ถึงราก ไม่ถึงแก่นของสภาวธรรมมันเลยไม่ได้ปีติ มันไม่ได้ความชื่นใจ แต่ถ้ามันถึงจริงๆเนี่ยไม่ต้องท่องเลยเพียงแค่ระลึกแค่นี้มันยอมทุกอย่างเลยนะ ยอมที่จะละกิเลสยอมที่จะกระทำตาม แล้วก็ไม่เห็นแม้จะเจอความยากลำบากอย่างไรก็จะขวนขวายในการที่จะพฤติปฏิบัติตามเป็นแบบนี้ ฉะนั้นที่ถามว่าทำไมมันไม่ได้ปราโมทย์ปีติ มาจากว่าเรายังไม่ละเอียดอ่อนในคุณ ของพระพุทธเจ้า ถ้าละเอียดอ่อนในคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจะเห็นว่า ถ้าไม่มีพระพุทธถ้าไม่มีพระอรหันต์คือไม่มีพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีสัมมาสัมพุทโธที่ตรัสรู้อริยสัจสี่ ถ้าไม่มีวิชาจรณะสัมปันโนถึงพร้อมด้วยวิชาแปดจรณะสิบห้าถ้าไม่มีสุคโต ไปตามมัชฌิมาปฏิปทาเข้าถึงอนุปาทาปฏิปทา ถ้าไม่ไม่ไม่มีคำว่าโลกวิทูที่รู้แจ้งโลกสาม ไม่มีอนุตตโรปุริธรรมสารถิ ที่เป็นสารถีฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มี ถ้าไม่มีสัทธาเดวนุสานังคือเป็นศาสดาของเทวดา คำว่าพุทโธที่ตรัสรู้เยยธรรมสังขารวิการลักษณะนิพพานบัญญัติ ถ้าไม่มีภควาที่เป็นผู้คอยจำแนกแจกแจงขันธ์อายตนะธาตุสัจจะอินทรีย์ปฏิจจะหรือศีลสมาธิปัญญาให้เราได้รู้แล้วเนี่ยถามว่า ถามว่า กระแสชีวิตของเราจะมืดบอดขนาดไหน เพราะมีพระพุทธเจ้าแท้ๆเนาะเราจึงรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์อะไรเป็นคุณเป็นโทษอะไรควรทำไม่ควรทำ นั้นพระพุทธเจ้านั้นจึงเป็นหลักในการดำเนินชีวิต เป็นที่พึ่งเป็นสรณะเป็นเครื่องกำจัดภัยได้อย่างแท้จริง ฉะนั้นในชีวิตของเราที่ยังไม่เป็น สติสัมปชัญญะเรายังมีอยู่เนี่ยเราควรละสิ่งอื่นควรคิดถึงพระพุทธเจ้าให้มากที่สุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเนี่ยเราคิดถึงกามเนี่ย ต่อไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเราจะคิดถึงพระพุทธเจ้า เนี่ยถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยแปลว่าเราเราเข้าใจ อ๋อเราคิดถึงน้อยมาก แล้วเราคิดถึงพ่อถึงแม่ถึงปู่ตายายายถึงเพื่อนถึงแฟนถึงใครต่างๆถึงงานทั้งหลายเนี่ยปวดหัว มีแต่ปัญหา แต่ว่าคิดถึงพระเจ้าในสิ่งเหล่านี้หมดแต่ทำไมไม่คิดถึงใช่ไหม ทำไมไม่คิดถึงพระเจ้า พอนึกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ไม่อยากจะเอาใจเราออกจาก พุทธคุณเลยครับ ไม่อยากจะออกห่าง แล้วมัวแต่บ้าๆบอๆอะไรเรื่องคิดถึงนู้นถึงนี้ไอ้กามคิดถึงคนมีกิเลสเงี้ย แล้วถูกสอนให้คิดถึงคนมีกิเลสลองคิดดูสิ ไอ้คิดถึงคนมีกิเลสแล้วมันคิดมาแล้วมันพ้นทุกข์ไหมไม่พ้นคิดมาแล้วฉลาดขึ้นไหมไม่ฉลาด ก็คิดได้กับโลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิ แล้วเราก็มามึนอยู่ไอ้คิดถึงคนมีกิเลส กราบคนมีกิเลสไหว้คนมีกิเลสโหยหาคนมีกิเลสเนี่ย แล้วคนหมดกิเลสอย่างพระพุทธเจ้า ทำไมเราไม่คิด พอนึกอย่างเงี้ยใจมันฟูขึ้นไหมแบบเนี้ย ใจมันก็มีพลังขึ้นมาทันทีว่าโอ้เราเสียเวลาเวลากับคนมีกิเลสมาเยอะแล้ว ใช้คำว่าพอกันทีได้ไหม พอ เออใช้คำว่าพอกันทีได้ไหมกับการคิดถึงคนมีกิเลสเนี่ย คิดถึงพระพุทธเจ้าสิ ใช่ไหม พระเจ้าช่วยเราได้ทุกอย่าง แล้วก็บอกแนวทางเราได้ทุกประเด็น แล้วก็ ทำให้เรารู้และเข้าใจในโลกใบนี้ทั้งหมดเนี่ยกระแสชีวิตทั้งหมด ฉะนั้นบุคคลประเภทนี้ เราลืมท่านได้ยังไง เราลืมท่านได้ยังไง เราลืมบุคคลเหล่านี้แล้วก็ไม่ใส่ใจบุคคลเหล่านี้แล้วมัวคิดถึงอะไรเนี่ย พอถามตัวเองเนี่ยโอ้โหเธอเนี่ย เราก็อยากจะคิดถึงพระเจ้าอยู่ แล้วเราก็มาเสียเวลากับคนมีกิเลสมานานแล้ว แล้วก็เป็นบ้าเป็นหลังมาก็เพราะคนมีกิเลส ห่วงหาอะไรอาวรณ์คนมีกิเลส แล้วก็พะเนาพะนอกับคนมีกิเลส แล้วก็คิดถึงรักแต่คนมีกิเลสอยู่นั่นแหละทุ่มเทชีวิตจิตใจให้คนมีกิเลส แต่ทำไมเราไม่ทุ่มเทให้กับพระพุทธเจ้า เอาสักชาติหนึ่งได้ไหม <laughs> เอาเวลาที่เหลือของชีวิตที่เหลือเนี่ย ถ้าคิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยนี่เราก็รู้สึกว่าโอ้ ใช่ไหม ว่าในบางลัทธิบางศาสนาเนี่ย เขาไม่เคยเห็นเลยนะ ไม่เคยเห็นว่า สารณะของเขาที่พึ่งของเขาเนี่ยเป็นเนื้อเป็นตัวยังไงสอนยังไงไม่รู้เรื่องเลย เขาทุ่มเทโดยไม่มีเงื่อนไขเลยของเราเนี่ยโหมีทุกมุม มีคำสอนทุกมุมบอกทุกประเด็น แต่เรากลับละเลยพระพุทธเจ้า แล้วก็คิดถึงพระพุทธเจ้าแล้วเรากลับไม่สุขใจเลยนั่นเป็นเพราะอะไรเนี่ยอะไรมันมาสิงใจเราอยู่ใช่ไหม อันนี้ต้องแก้ปัญหาที่ใจเรามันขาดองค์ความรู้นี่แหละ แต่ก่อนมาก็เป็นเหมือนโยมนี่แหละ ที่เคยไปออกไปแกะแท่นพระแท่นวัชระอาจไปเกาะอย่างกระปลิงเกาะอย่างกระนกเกาะอย่างตุ๊กแก แต่ไม่เห็นคนของพระพุทธเจ้าไปเห็นหินเนี่ย ที่พระเจ้าโศกทำไว้เมื่อสามร้อยกว่าปีหลังพุทธปรินิพพานก็เป็นนั่นแหละพระแท่นนั่นแหละ ก็ไปเกาะอยู่นั่นแหละ ไอ้เราก็เป็นประเภทที่ยังไง นี่มันหินสร้างยุคไหน เนี่ยว่าว่างั้น โอ้ แล้วมัน ของจริงของแท้ยังไงมาวางไว้แบบนี้ที่ตรงนี้มันใช่ที่พระพุทธเจ้าประสูติหรือเปล่าก็ไม่รู้โดนแขกหลอกมั่งไปทั่วมั่วหมด เป็นนักวิชาการเนี่ยว่างั้นเป็นนักวิชาการบ้าๆบอๆ คิดแล้วได้วิจิกิจฉาคิดแล้วได้โลภะโทสะโมหะ